สวัสดีค่ะเจอกันโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซ่สล็อตนะคะแล้ววันนี้โรเซ่มากับเกม Super Golf Drive ค่ะใครที่อยากได้อะไรอัปเดตนะคะ <laughs> ก็ต้องเป็นทางเราอยู่แล้วมาคอยอัปเดตทุกคนว่าล่าสุดเป็นยังไงเอ่ยนะคะเกมกอล์ฟยังมาอยู่ไหมเล่นได้อยู่หรือเปล่าช่วงนี้แบบแตกปัวปะหรือเปล่านะมาลองให้ทุน300แล้วกันมาน้อยแต่บอกไว้ก่อนว่ามาน้อยที่ไรร้อยลีลาตลอด <laughs> จัดไป50หมุนค่ะ bet 1 บาทอุ้ยคำเตือนเหมือนเดิมเลยนะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะหรือว่าท่านใดเนี่ยที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรเล่นตามโรเซ่เด้อดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ โอ้โหเปิดมาขั้นสุดอยู่นะเธอไม่ได้แบบโบโบเบ้นะจ๊ะ บอกเลยว่าเปิดมาไม่ได้โบไม่ได้เบ้นะคะ สวยเลย โอ้โห แกเอ้ย ไหลหน่อยเหอะ เอาจริง เมื่อกี้แตกแล้วก็เงียบไปทุกคน เริ่มจะใจไม่ดี อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับผม เรามาเกมเนี้ยจริงๆที่เราได้บอกทุกครั้งเลยนะคะเนี่ยมันจะมีเหมือนกล่องสุ่มแบบเป็นเงาดำๆอ่ะเนาะ มันเป็นเหมือนกล่องสุ่มอ่ะทุกคนเรามีสิทธิ์ลุ้นนะว่า ข้างในสุ่มนั้นจะเป็นอะไรซึ่งแบบ บางทีก็เดาออก <laughs> บางทีก็เดาไม่ออกนะ โอ้โหไหลไปดิครับ10สวยๆ โอ้โหคิวเกือบทั้งแผงขนาดนี้สุดปังไปเลยสิครับ จบข่าวนะ จบข่าวนะจ๊ะ60 บาทถ้วน เอายังไงอ่ะทำไมนิ่งขนาดนั้นวะ เอ้ยสวยๆเลยปะเนี่ย เอาแล้ว หลอดไหมเอ่ยคูณ3ไปสิครับ โห เยเคตัวร้าย ทุกคนมันนิ่งว่ะ มันเหมือนจะมาแต่มันก็นิ่งอะ เห็นมาปะ ลูกกอล์ฟดอกนี้คูณ5ไปครับ90 บาทนั่นไง หลังจากที่บอกว่าน้องเขานิ่งนะคะน้องเขามาจนได้นะ90 บาท super mega 90 บาท25 สตางค์ อ่ะมา ใจเริ่มมาแล้ว ใจเริ่มจะชื้นละ มาเหอะ สักทีหนึ่ง โอ้ย โอ้โห แคดดี้คูณ5ไปสิครับแคดดี้คูณ5ไปเลย โอ้โห อย่างสวย ของจริงมาแล้วนะดอกนี้ super mega 100 บาทหูทุกคน ลุ้นมาตั้งนาน ตัวแพงเข้าเหมือนกันนะเธอ ว่าไม่ได้นะ โอ้โห ขอร้อง ยังไงล่ะครับจังหวะนี้ แคดดี้อีกแล้วคูณ4รอบที่แล้วคูณ5เธอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห บอกเลยไม่เคยธรรมดาของจริงมาก โนหนึ่งในใจเหลือเกิน โอ้ย เอาไงดี สวยเกิน ในกล่องสุ่มของเรารอบนี้ จะยังไงโอ้โหโอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อยสิครับ จบจบจอยๆนะ super mega 60 บาท 90 ตังค์ โอ้ เออ เอาดิ กล่องสุ่มของเรารอบนี้คูณ6เลยนะเคโอ้ยเธอเสียด ถ้ามันแพงกว่านี้ได้มันจะเลิศมากสาว จริงถ้ามันแพงกว่านี้ได้นะมันจะเลิศมาก อ่ะปรับ bet หน่อยละกัน bet บาทมานานมากแล้ว700แล้วขอ bet 5 บาทหน่อยละกันเนาะ ไปจ้ะ อาจจะไม่ถึง30หมุนนะคะ ดูก่อน test กำลังเพลินเลยเมื่อกี้เอ้าลูกกอล์ฟคูณ4สกัน360โอ้เรา bet เยอะขึ้นไงลืมไปเลย กำลังตกใจว่าโห362 บาทเลยเหรอ เรา bet เยอะขึ้นทุกคน เอาไงดีอะ มันต้องงี้ จอดเลยโอ้โหหมวกสวยมากคูณ6 270โหเราลุ้นนะเมื่อกี้ว่าแบบมันจะมีไหลต่อหรือเปล่า ลุ้นมากลุ้นให้ไหลมากเมื่อกี้ เอา super mega 282 บาท อ่ะ มา ไหลรัวๆให้มันจบๆไป ไหลรัวๆให้มันจบๆไป4 บาทก็ยังดี4 บาทก็เอา4 บาทก็ลด คูณ3ไปสิครับ เอาแล้วเอาแล้วเงานี้ถ้าเป็นตัวกระเป๋า อุ้ยทุกคนลูกกอล์ฟก็ได้อยู่ถ้าเป็นตัวกระเป๋าจะดีมากชอบชอบนี่ไงไหลต่อเอ้ยคูณ7ไปดิ สุดจะสวย บอกเลยครับดอกนี้ไม่เคยจะผิดหวัง ไม่ผิดหวังจริงๆเอาแล้วคูณ12เสียดายไม่ใช่ตัวแพงนะแกถ้าพูแพงกว่านี้คือมีลองกรีดอะลองกากอะ706 บาท 25 สตางค์ แล้วก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ <laughs> แล้วก็ลุ้นนั่นลุ้นนี่เหนื่อยเหมือนกันเนาะแต่ละวันพันเรื่อง เอา10มาแล้ว เฮ้ย แกก็โหดเกินโอ้โห เอาแล้ว เรียบร้อย405 บาท super mega ถึงจะไม่ได้เข้าถี่ๆแต่เข้าแบบนี้คือใจมันชุ่มชื้นมากชุ่มฉ่ำมากจริงอ่ะเหลือ20หมุนพอๆค่ะ เดี๋ยวมันจะล่วงเลยเวลานานจนเกินไปเนาะ เอาดิคูณ5สวยๆมีอีกปะจ๊ะมีอีกปะจ๊ะไหลต่อเนื่องได้เลยจังหวะนี้รับได้หมดแหละครับ จังหวะนี้รับได้หมดฮะคูณ11อุ๊ยเป็นเจซะงั้น ได้อยู่99 บาทแก เรา bet 5 บาทเองอุ๊ยวันนี้ bet สูงสุดแค่5 บาทเท่านั้นนะคะ บอกก่อนเลยวันนี้ bet สูงสุดแค่5 บาทเท่านั้น โอ้ยรู้เรื่องคูณ11ไปดิครับ มาลุ้น3หลุมมายังไง3หลุมมายังไงเอาดิคูณ11ไปดิครับ กล่องสุ่มของเรา ดันไปออกที่เคซะงั้น โอเคโอ้โหเลยเวลาละพอละทุกคน พอละไม่ถึง22หมุนด้วย20หมุนด้วย โอเคใครชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โรเซ่ด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะวันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันถัดไปบ๊ายบายค่ะ